ครับเนี่ยกำลังจะยก ไอ้ขวัญแก้วขึ้นนะครับผม แม่คนดูนะครับผม กำลังจะลุกขึ้นแล้วนะครับ ต้องเอาแมคโครมายกนะครับผม เอาเร็ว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 ขวัญแก้วครับเร็ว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  เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวหาช่อง นี้นี่เองครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวขึ้นเอง ขึ้นเอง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 
ครับผมเอาเร็ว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 ยกขึ้นเร็ว
มาลงมาขาวางขา ขาลงมานิดนึง ลงนิดนึงลงนิดนึง
ต้องตรงซะอย่างนู้นล่ะ เอาเกาะอย่างทุ่ง
พี่ดันถอยไปนู่นได้ไหม ได้
ดึงขึ้นไปหาตัวทั้งพี่นะ
มันเหนื่อยอะไร
เอาเร็ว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  เร็วลูกเร็วเร็วเอา เร็วเร็ว ขาเขาไม่ยืน
โอ้ยวางเอวางลงก่อนเลยวางลงก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ยอมช่วยอะไรเลย ไม่ช่วยเลย มาประมาณนั้นก่อนประมาณนั้นก่อน
ขาหลังเขาไม่มีแรงนะครับผม ครับฝากช่องวาดทองคูณวาสนาด้วยนะครับช่อง ที่เรากำลังไลฟ์สด ให้ ขวัญแก้วนะครับขวัญแก้ว ได้ล้มนอนติดนะครับผมแล้วก็กำลังจะยกขึ้นนะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
ขอให้พ่อแม่แม่กดติดตามนะครับช่องวาสนาทองคูณนะครับผมจะมีมาอัปเดต มาถ่ายสดถ่ายอะไรให้ดูเรื่อยๆนะครับลงคลิปให้ดูนะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ยังเขายังไม่มีแรงนะครับผม โอ้ไม่มีแรง
มานี่มาหมดดิ ไปขึ้นไปขึ้น ไม่ได้หรอกขึ้นอย่างเงี้ย อะไร
ตังมาเลยใช่ไหม
เออให้ตังค์
โอ้ตายายสองคนอ่ะนะ
ได้ พยายามดันออกไปข้างหน้าอย่างเงี้ยพอ เพราะว่าไปหน้ามันไม่ขึ้น
ครับผมเขาลุกไม่ขึ้นขาหลังไม่มีแรงนะครับผม เพราะเขานอนนานแล้วทีนี้อาจจะเป็นขาอาจจะเคล็ดอาจจะ
ตามมานะพี่
เป็นตะคริวนะครับผม ขวัญแก้วเอ้ยขวัญแก้วเอาลุกเร็ว ตื่นเร็วลูกเร็วเดี๋ยวเส้นมันจะยึด
มาหน้ามาหน้าก่อนมาหน้าอีกมาหน้ามาหน้าอีกหน้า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  วางลงมาวางลงมา วางลงมาอีก วางลงมานิดนึง เดี๋ยวมาฝั่งนี้ตรงนี้ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ตรงเพราะว่าช่วยหน้าไม่ได้หน้าขึ้นไม่ได้ต้องพยายามมาหลังเยอะๆ มันไม่พยุงขึ้นให้เลย มันไม่ขึ้นเลยขาหลัง
เอาเร็วลูกเร็ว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 ขวัญแก้วเอ้ยขวัญแก้ว
เนี่ย
ตื่นเร็วตื่นเร็ว เอา
ดันไปหน้าได้ไหม
เออ
ดันไปหน้า
ยกไปหน้าละยกไปข้างหน้า
ดันไปหน้าอีกดันไปหน้าอีก
โอ้
ขาด ลูกขาด
ครับเชือกขาดครับน้ำหนักเขาเยอะครับผม
เอาโซ่นั้นมาโซ่นั้นมา
ใช่
ดันไปหน้าแล้วพี่ดันพยายามดันไปหน้านะ เพราะว่ามันเหนื่อยตรงนี้เหนื่อยทุกวันเลย
แบบเหมือนว่ายกแล้วเราค่อยดันไปข้างหน้านะพี่
ไม่มาช่วยดันหลังนี่มาช่วยดันหลังนิด
เราเลิกอย่างนี้
เพราะว่าหลังมันไม่ขึ้นให้ฮะ
เนี่ยเรา
วันเดียวครับ
ดันอยู่ทั้งไงล่ะเอาที่เกียร์ว่าปีอ๋อ
ไม่
เลย
หันพยายามดันไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
ดันอยู่ทั้งไงเนี่ย โอ้เพื่อไปแล้วว่ารอดเป๊ะโบ้ที่แล้ว
กลับมาไม่เป็นไร แต่ธรรมดา
เมื่อกี้
ไม่มันนานแล้วนั่นนะผมนั่น
ไอ้นั่นแหละเราตัว
บุแล้วบุแล้ว
นี่
มาขี่เฮ้ยมาขี่ไอ้นึงรู้ตื่นล่ะ แล้วก็สเกิลบ่
ไหนมาไหมแล้วพี่ ทำไม่มันขึ้น3 รอบมันช้าตั้งมันทำอย่างนั้นขึ้นแล้วตอนเช้าอ่ะ มันไม่มีแรงเลยอ่ะ
เดี๋ยวยิงตัวเหี้ยเหมือนกันเลย
มันขึ้นอย่างนี้เลย 3 รอบมันไม่ได้อะไรเลย
มันนอนพับนานไง
ไอ้ประกัน
แกตะไงดิตัวตะไง
ต้องพยุงตัวเขาไว้ก่อนนะ
เขาไม่มีแรง
รู้แล้วว่านอน มันดิ้นหมดแรงไงตั้งแต่เช้า
ตัวอยู่อ่ะตัวอยู่ก็ไอ้เลยกับมึง
อ๋อ ดีดีพี่ดี
ก็ตรงนี้
ดีมากเลยข้างบนนี่เลย
ใช่มันมีของช่วย
อ๋อนี่เลย
ไม่พอแล้วของเองก็ได้ช่วย
มันจะเข้าได้หรือพี่
ลองดูลองดู
ใจก่อน
เขาได้เขาได้เขาได้
ตัวใหญ่ผมไม่ได้เอาติดมามีตัวเล็กอยู่เดี๋ยวดู
ได้
เพราะว่า
นะ
คล้องก็ต้องคล้องตัวนี้อ่ะพี่นี่สองตัว
อ่า ใช่ไหมได้ ถ้าคล้องตัวเดียวเดี๋ยวพวกเราโซ่จะขาด ไม่โซ่
ไม่ขาดหรอก
ว่าเลย
ยากยาก
เพราะว่าถ้าตัวเดียวก็ได้
ไม่ขาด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 ตัวเดียวไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
ตัวเดียว ตัวเดียวก็
นี่
คือหาได้โอเค
เวลาพร้อมแล้วครับครับโอเคครับ
ช่วยหน่อยครับ
ดีมากเลย กินแน่ครับ
เราเดินเยียงตู้ ตัวยิงในอะไรกำลังเข้า
มาช่วยดันหลังอาทิตย์ ได้ แน่มาช่วยดันหลัง ช่วยดันข้างหลัง
ตรงนี้
มาช่วยดันหลังนี่ฝั่งนี้เพราะว่าดันขึ้นไม้ก็ได้ไม้มา
เอาละ
มาเร็ว
ได้แล้วมันเปียกเอา
มาไม้มาไม้มา ไม้มาเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ไปข้างหน้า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 เฮ้ยหน้า
โอเค
หน้าข้างหน้า
โอเค
หน้า
ไปเลยได้แล้ว
หน้าครับตรงตรงตรง
โอเค
ครับครับครับพอพอพอ
ประคองเลยเนาะประคอง
ครับประมาณนั้นแหละ
ขึ้นไปดิขึ้นไปประคองเลยโอเค
ครับลุกขึ้นได้นะครับผม โอ้ครับผม ขึ้นได้แล้วครับมีแผลกดทับ
ครับเดี๋ยวลงมาได้นึงพี่เดี๋ยวลงมาได้นึง
เยอะเลย ครับผม
ครับประมาณนั้นแหละ
โอ้ฉีกเลยครับผม
เอก ครับพอพอพอแล้ว
ครับ
ขาเราไม่มีแรง ไปตามสับปะรด แล้วมาช้า นี่ก็เหนื่อยหมดเนี่ย
ไปแง่กล้าย้อนอุดุงแย่กล้าดุงจีต่อแล้วบ่บึนดึงไปเท่านอนมองจูละไปแง่มองไปเท่าจีต่ออะไร ยอมไม่กวนแซงบ่บึนตัวไหน บึนละกาจูนะสองกลัม
เอา
นี่ไปตู้ปืนแล้ว
ไอ้เนี่ยตู้ละบ่
เออ
ก็ละไอ้บ่
มาเจียงเนาะ
กัน เอ๊ะบ่บึนจริงเนาให้กำลังจริงแน่ๆกับบ่บึน
อ๋อปืนไอ้จูเลยก็รอ
บ่บึนไอ้จุตา บ่บึนตาบ่บึนตา นอนจ้าเบงนอนจ้า
ดับเครื่องมาก็ได้ก็ได้ ครับไม่เป็นไร ได้แล้ว
ครับยืนได้แล้วครับผม ครับขวัญแก้วเอ้ยขวัญแก้วครับมี เนื่องจากเขานอนนานครับมีแผลกดทับครับเนี่ย แผลเยอะเลย
นั่น
โอ้โห เล็บด้วยนะครับดูนะครับเล็บหลุดเลยนะครับผมเล็บหลุดเลยฮ่าละโอ้โห ขวัญแก้วเอ้ยขวัญแก้ว
เอาพี่ถอนก่อน
ดิ้นจนเล็บหลุดเลยครับผม น่าสงสารเนาะขวัญแก้วเอ้ย
เอาไป3 ขวด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคุณแม่ FC คุณพี่ๆน้องๆ เป็นกำลังใจให้ ขวัญแก้วครับขวัญแก้ว ครับมีแผล
ฝั่งนี้เป็นแผลเลยเนี่ยแผลประทับเหรอ
ครับผม
เป็นฝีครับ
ครับวันนี้เป็นฝีนะครับ
เป็นฝี
ครับ
อ๋อถึงว่าทำไม
แผลเยอะเลยฝี
ขาไม่มีกำลัง
ขาไม่มีกำลังนะครับผม
ต้องเอาออกทุกวันเลยพี่
ฮะ
ต้องเอาออกทุกวัน
นี่ครับผมเนี่ยเป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝีนะครับผม
ไม่เป็นไรเอานะ นี่ไงนี่อยู่เดี๋ยวจะเอาให้ เดี๋ยวมาเลยครับผมเรื่อยๆรีบจะเอาให้
ผมว่าผมจะโทรหาพี่หลายวันแล้ว
ว่า
ครับ
ว่าจะ ติดต่อหาป๋าคนนั้นน่ะ
อ๋อ
ว่าจะให้แกแกะสลักนั่นให้ซะหน่อย
อ๋อเพื่อนผมอะไรไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า เสร็จเดี๋ยวให้ผมมีตังค์ก่อนผมไม่เอาพี่หรอก คือเรา
ไม่ผมจะเอาให้มีกี่ถุง
ช่วยกัน
เอาไม่ ไอ้นี่
ไม่หรอกคือเราช่วยไม่
ขวัญแก้วเอ้ยขวัญแก้วนายกระเปรียดไอ้เปรียดอาจารย์นะแม่
ครับ คือผมไม่ได้เอาฟรีแต่คือก็
กล้วยให้เขากินหน่อยแล้ว
ลดหย่อนกันบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
กี่ กล้วยให้ขวัญแก้วหน่อยจะได้มีแรงครับผม
เรียนด้วยกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่อง
ไม่หรอกเพราะว่า เราเปรียบกันไง
วาสนาทองคูณครับผม
รู้ว่า ช่วยเขาบ้างครับครับ
Channel ครับวาสนาทองคูณ Channel ดีไอไรก็0625173685ครับผม เราจะได้มา
อ๋อตรงนี้เป็น
ถ่ายมาติดตามให้พ่อแม่พี่น้องๆ FC ดูทุก
นี่ผ่าออกประมาณ
วันทุกอาทิตย์นะครับผม ดูว่าเขาจะ
10 กว่าวันแล้วแต่เริ่มจะหายแล้วเห็นไหม
ป่วยเขาจะฟื้นเขาจะดีไหมครับผม
ไหลออกมานี่เป็นน้ำยาหรือ
แต่มันกินหญ้าดีอ่ะ
เป็น
กินหญ้ากินอะไรเป็นเขาแก่นะครับอายุประมาณ
ไอ้หนอง
หนองแล้วทำไม
50-60 แล้วมั้งครับเนี่ย
นะฮะ
ขวัญแก้วเอ้ยขวัญแก้ว
หนองครับ
ที่ว่าเป็นเอายาใส่ไว้
อ้าวเร็วกินกล้วยก่อนเร็วกินกล้วยก่อนเร็วจะได้มีแรงครับผม
พูดเลยผมเลยยิง ไปเมื่อกี้เนี่ย
อืม
สงสารมัน
เออ
ก็เลยนั่งดูตั้งนานเลย
ครับ
ยิงยาก่อนดีกว่านั่งดูฟรีๆไงนั่งดู
จานไม่ขึ้นมัดข้างบนอ่ะไว้นางจีเพราะมันซอกซัดฟองดอก
เออ สงสารมัน
ตัดตัว
จานแม่กินอ่ะ
ไหน
เชือกเดียว
เนี่ยว่ากี่หาซอจี
เลยใช่ไหมตัว
ยงไม่ละเอาขึ้นไป
อยู่ตรงนี้ประจำเลย
ครับ
ตอนนั้นว่าดีขึ้นเดินได้
ไม่ไปไหน ครับเดินได้เนี่ยเด็กก็เดินได้แต
เออถือว่า
ครั่บผมโอเคครับขอจบการถ่ายทอด
เวลาได้นอน เนี่ยโอ้โห
กำลัง
ไว้ณตอนนี้นะครับขวัญแก้วก็ตื่นขึ้นมาได้แล้วครับขอบคุณครับพ่อแม่
ขามันหลังไม่มีแรง
FC ที่เข้ามาชม
ที่ผมดูแล้วขาข้างหลังไม่มี
ช่องวาสนาทองคูณนะครับผม
เมื่อกี้แหละขาหน้าผมขึ้นไปแล้วเหมือนอย่างนั้นแหละ
Channel นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม
เอาไม่ขึ้นแล้วเอานอนลงเลย